จิตไร้สำนึกคุณจะเชื่อในอำนาจ โดยไม่กังขาอะไรทั้งนั้น ความเป็นมนุษย์นะคะ คือมันคือสิทธิเสรีภาพที่คุณจะคิด ทุกคนเนี่ยควรจะคิดและพูดและแสดงออกมาได้ แล้วทำไมเราถึงจะไม่อยากให้ชีวิตเราดีขึ้น ดราม่ามันก็มีประโยชน์ของมันนะคะ ถ้าเรามองจริงๆแล้ว อันที่จริงเนี่ยเมื่อวานเอ็มให้สัมภาษณ์กับสื่อช่องหนึ่ง ซึ่งเอ็มจงใจพูดคำว่าเอ็มเป็นนางงามที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเวลาขณะหนึ่ง
อืม อืม
อย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้ ในฐานะที่ยังเป็นแค่ผู้เข้าประกวด
อืม
เฌอเอม ชญาธนุส ศรทัตต์ เอ็ม ยู ที แปดสิบสอง ค่ะ เรารู้ว่าคนต้องดราม่า แต่นั่นก็คือสิ่งที่เราอยากให้เกิด เพราะอะไร เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเริ่มมีการผูกรวมเอมเข้าไปกับมวลชน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือ isolate ตัวเองออกมาจากข่าวการเมือง แต่เมื่อมันเกิดการตีขึ้นมาเป็นข่าวอะค่ะ นั่นหมายความว่ากระแสสังคมมันจะจับตามองแล้วหลายครั้งมันจะเกิดความอ่อนไหวโดยไม่จำเป็น
อืม
เพราะว่าตอนนี้ก็มีการปลุกปั่นยุยง อย่างที่เราก็ไม่ได้ต้องการให้มันเกิดขึ้นมา คือมันกลายเป็นว่าไกลไปกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะมันกำลังจะเอาอะไรก็ตามที่มันเป็นเทรดของเราอะค่ะ ที่มันเคยเกิดขึ้นกับเราอะ ตอนนี้เขาเอาเขาเอามันมาลดทอนความชอบธรรมของมวลชนที่ไปชุมนุมในวันนั้น
อืม
ลดทอนข้อเท็จจริงแล้วก็ข่าวต่างๆที่สำคัญกว่า เอ็มต้องการให้ข่าวการเมืองตอนนี้เนี่ยนะ มีแต่กลุ่มแพทย์อาสา มีแต่ชาวบ้านบางกลอย
อืม
มีแต่เขื่อนท่าแซะ มีแต่ผู้ชุมนุมหน้ากระทรวงเกษตรกรรม มีแต่คุณลุงคนจร มีแต่การตรวจสอบความโปร่งใสของยุทโธปกรณ์ในการสลายการชุมนุมอย่าคิดว่าพวกซีนพวกกระแสอะไรเงี้ยมันเป็นแฟชั่น
ค่ะ
เพราะหลายครั้งอะค่ะกระแสมันสะท้อนแง่มุมของสังคม
อืม
ว่าคุณคิดอะไร ทัศนคติเป็นยังไง แนวทางเรื่องไหนในสังคมจะไปทางไหน มันมาทางกระแสทั้งหมด เป็นเหตุผลว่าทำไมคนอยู่ในแสงถึงสำคัญ เพราะเขาจะเป็นตัวกำหนดว่าเขาจะเสริมหรือเขาจะสร้างกระแสใดให้มันสำคัญและเป็นที่เข้าใจโดยทั่วกันเอ็มพูดอย่างนี้ก่อนดีกว่า เมื่อมันเกิดกรณีพิพาทขึ้นเนี่ย
อืม
หลายคนไม่ได้อยากจะรับฟังความจริง เพราะว่าความจริงเนี่ยมีหลายแง่ ซึ่งคุณจะเชื่อทุกแง่ คุณจะมองว่ามันเป็นการสื่อสารผิดพลาด หรือคุณแค่จะมองว่ามันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็ได้ แต่เราจะมองความจริงในแง่ของมันต้องมีคนผิด มันต้องมีคนถูก ทีนี้ถ้าคุณมีหมุดในใจแล้วว่าฝ่ายที่ถูกของคุณคือใคร
อืม
คุณก็จะต้องเอาช่องโหว่ของอีกฝ่ายมาต่อจิ๊กซอว์แห่งความจริง ซึ่งความจริงแล้วมันออกมาทั้งหมดไหม
อืม
คุณรู้ทุกอย่างหรือเปล่า ใครพูดโกหกตรงไหนอะไรยังไง มันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนรู้เหมือนกัน เข้าใจเหมือนกัน มาตรฐานความเทาเนี่ยมันคือเกณฑ์ว่าความถูกต้องของคุณคืออะไร
แต่ทางตำรวจเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการใช้แก๊สน้ำตา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เฌอเอมบอกว่าโดนแก๊สน้ำตาเนี่ยมันขัดแย้งกัน
ค่ะ อันดับหนึ่งเราไม่เคยพูดว่าตำรวจเป็นคนใช้ถูกไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าตำรวจแถลงว่าตำรวจไม่ใช้ ก็คือตำรวจไม่ใช้
อืม
อย่างที่ทุกคนบอกว่าโอเคในม็อบเนี่ยมันมีกลุ่มก้อนถูกไหมคะ เราไม่รู้ว่ามีมือที่สาม มีคนสร้างสถานการณ์มีใครบ้างฝ่ายไหนบ้างหน่วยไหนบ้าง
อืม
แต่เราเห็นขอฟอวิ่งมาเราไม่ได้บอกว่าขอฟอเป็นคนยิง ทีนี้การที่มันมี connect the dot อะค่ะแล้วมันไปลงตรงนั้นน่ะ มันทำให้ มองว่าเหมือน ถ้าไม่ใช่เกิดอาการร้อนตัวหรือว่ากลัวคนเข้าใจผิดเนี่ย
อืม
มันอาจจะเป็นการ อยากให้ม็อบเนี่ยถูกลดทอนความเป็นคนหรือว่าความเห็นใจจากผู้คนหรือเปล่า
อืม ความเป็นตำรวจกับวาทกรรมนายสั่งมาเนี่ย
อืม
เราจะเวทยังไงดีระหว่างสิ่งที่นายสั่งมากับสิ่งที่มันอาจจะขัดกับความเป็นมนุษย์หรือเปล่า อืม
เอมคิดว่าตรงเนี้ยค่ะเราต้องดูว่าแบบศีลธรรมสูงสุดที่เขาถืออยู่เนี่ยคืออะไร ถ้าเขามองว่า เจ้านายเขาอำนาจเหนือเขาอำนาจสูงสุดมีความชอบธรรมเนี่ยแน่นอนว่าอะไรออกมาจากตรงนั้นน่ะมันไม่ต้องคำนึงถึงหลักอื่น
อืม
มันชอบธรรมอยู่แล้วมันทำได้ แต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่าในบริบทไทยอะค่ะอำนาจมันอยู่ข้างบนอยู่กับความชอบธรรมด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลายคนก็คงจะเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่เขาเชื่อ
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยแม้ว่าจะมีกระแสต่อต้านเรื่องนี้ค่อนข้างมาก เอมมองว่าความเป็นอยู่อะค่ะหรือชีวิตประจำวันของเขาอะมันเลือกไม่ได้ที่เขาจะไม่ใส่ใจ
อืม
มันเลือกไม่ได้ที่เขาจะไม่วาง priority เกี่ยวกับมันอืมเอมมองว่าอันนี้มันเป็นราคาที่ทุกคนต้องคิดเอง ซึ่งเอมเข้าใจในความกลัวของคนอื่น แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะว่าอะไร เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีคนออกมาไหม มันมีตำรวจออกมาไหม มันมีตำรวจเห็นต่างหรือเปล่า เราไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนด้วยซ้ำค่ะ
อืม ค่ะ
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นความเชื่อว่ามันไม่มีตำรวจออกมา
อืม
เราก็เลยไม่ได้ reinforce ว่าแบบ
อืม
เฮ้ยเราต้องช่วยตำรวจนะคือตอนนี้ความพวกเขาพวกเราอ่ะมันอยู่ในเส้นแบ่งที่มันมันหนาเกินไปอะค่ะ
อืม
แต่อันนี้คือเราก็เข้าใจทุกคนนะ
อืม
เพราะถ้ามันเกิดขึ้นกับเราหลายๆเรื่องอะเราก็คงจะรู้สึกว่า เราสมานฉันท์ไม่ได้ ซึ่งนี่เป็นโจทย์ที่คนไทยต้องข้ามบาดแผลเหล่านั้นไป
คุณตำรวจครับนี่
คุณอยู่กับอำนาจแบบไหน ค่ะกฎเกณฑ์มันแฟร์กับคุณไหม แล้วเมื่อมันมีองค์กรนะคะมันมีเครดิตเกิดขึ้นอ่ะคือมันสามารถชักนำความเชื่อถือจากผู้คนได้มากกว่า เพราะมันอยู่ในมันอยู่ในจิตไร้สำนึกของเราเลยอะค่ะเอ็มว่าอันนี้ใต้สำนึกไม่พอเราเชื่อว่าสังคมเนี่ยมันต้องถูก centralize คือต้องเข้าสู่ศูนย์กลาง
อืม
ต้องมีองค์กร ต้องมีอำนาจเพื่อที่จะควบคุมคนส่วนมากและอำนาจเนี่ยมันก็ต้องเชื่อถือได้เพราะเราจ่ายภาษีทุกปีเพื่อให้อำนาจเหล่านี้บริหารปกครองอำนวยความสะดวกปกป้องดูแลเราเพราะฉะนั้นจิตไร้สำนึกคุณจะเชื่อในอำนาจโดยไม่กังขาอะไรทั้งนั้น
การที่จะบอกว่าเฌอเอมเห็นด้วยทุกอย่างกับม็อบ
ค่ะ
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้เรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นด้วยกับทุกเรื่องเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเมืองบางทีเราก็ไม่ได้เห็นด้วยก็จะมีคนที่ พี ซี เรื่องนึงอีกคน พี ซี อีกเรื่องนึงแต่เอมว่าหมุดใหญ่ที่เราควรจะยึดแต่มันคือการมีเสรีภาพร่วมกันเราไม่ได้อยากให้คนคิดเหมือนเราแต่เราต้องการให้ ความคิดของเราอ่ะมันมีที่ยืน